สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ วี เอ็ม Brief กับผมธนงขันทองครับ ทริป ดอท คอม บริษัทบุ๊กการท่องเที่ยวนะครับของจีนยื่นทำ filing นะครับขอจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นแห่งที่สองนะครับขณะนี้ ทริป ดอท คอม จดทะเบียนอยู่แล้วอยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ ของทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อไม่นานมานี้ทางกลตของสหรัฐนะครับออกกฎค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง audit บริษัทจีนนะครับทำให้บริษัทจีนหลายๆบริษัทนะครับเกรงว่าอาจจะไม่เข้ามาตรฐานใหม่ที่เข้มงวดของทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับจึงเลือกนะครับที่จะจดทะเบียนในตลาดหุ้นเป็นแห่งที่สองนะครับก่อนหน้านี้มีบริษัทจีนอย่าง Alibaba เจ ดี ดอท คอม ไปตู้นะครับ Bilibili นะครับก็มีการจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นแห่งที่สองไปเรียบร้อยแล้วยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่า ทริป ดอท คอม จะออกหุ้นใหม่มากน้อยเพียงใดในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับถ้าหากว่าได้รับการอนุมัติไปแล้วในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมารายได้นะครับของ ทริป ดอท คอม นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับตกไปประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านั้นทั้งนี้เนื่องจากว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับแต่ในทางตรงข้ามนะครับราคาหุ้นของ ทริป ดอท คอม ขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนื่องจากว่านักลงทุนคาดหวังนะครับในเรื่องการฟื้นตัวของการเดินทางในจีนนะครับรวมทั้ง การเดินทางระหว่างประเทศครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Worldwide Application และอย่าลืมกด Subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ